ครับ ครึ่งหนึ่งเป็นเกณฑ์ช่อต่อไปช่างยืนอยู่กับที่ยืนอยู่เฉยๆนะครับ อ่า กำห้านิ้วก่อนเพื่อจะกำหนดผมที่เราจะเอาขึ้นมาซอยเนี่ยมันจะประมาณไหนหวีผมให้เรียบหวีผมให้เป็นแพร อ่า ช่อดอกไม้หรือตัดตรงตัดตรงก็อย่างนี้นะอย่างที่เราเข้าใจไปจนถึงท้ายทอยสามแถวเสร็จเดินมาสองเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเอาแถวที่สามหรือด้านข้างเนี่ยมาเป็นเกณฑ์แบ่งด้วยปากหวีให้ตรงๆเนี่ยผมยาวจะยากตรงนี้ครับคุณต้องกดปากส่งส่งปลายหวีไปอย่างนี้ถ้าคุณกดอย่างนี้มันเจ็บที่อาจารย์ลองกดพวกเราดูใช่ไหมเมื่อตอนต้นชั่วโมงอ่ะผมเอาปากหวีกดอย่างนี้มันเจ็บลูกค้า เจ็บศีรษะดังนั้นเราต้องนอนปากหวี นี่แบ่งนี้
อาจารย์เก็บกรรไกรก่อนครับเดี๋ยวมันจะทิ่มหัวลูกค้าครับ
อ๋อ ใช่ใช่ครับต้องเก็บกรรไกรอย่างนี้เพราะตอนช่วงชั่วโมงอาจารย์สอนให้เก็บกรรไกรอย่างนี้ใช่ไหมเอออาจารย์ลืมโทษที นะ อ่า
ทัดโดนแน่
อ่า บังอาจ นี่ นี่นะครับ
มันลองดี
แล้วก็ควงกรรไกรเสร็จป๊อปนะแล้วก็จะช่อดอกไม้ก็ได้แล้วแต่โจทย์อาจารย์จะสั่งมายังไง เสร็จแล้วก็แบ่งไปที่อาจารย์ต้องการดูนี่ก็คือใช้ปากหวีแบ่งให้เป็นแล้วก็แบ่งไปครึ่งหนึ่งในอุ้งมือเรา นะครับ ผมไม่ให้คุณทำรอบหัวหรอกขอให้คุณทำถูกอาจารย์ก็ปล่อยแล้วก็ให้ผ่านแล้ว อ่าเอาหนึ่งมาเชื่อมกับสองหวีไปหวีมาในแนวตรงตามตามแนวแบ่ง ระวังหวีตามแนวแบ่งนะครับ ถ้าคุณวางนี้ผิดแล้วคุณไม่ได้วางหวีตามแนวแบ่งแล้ว คุณต้องวางตามแนวแบ่งนะครับ จากนั้นก็หนีบหวีไว้หนีบหวีอย่าให้ขวางทางทำงานของกรรไกรนะครับ ควงกรรไกรแล้วก็ตัดหน้า เสร็จก็แบ่งอย่าเพิ่งปล่อยผมไม่ใช่ตัดเสร็จแล้วปล่อยผมเลยนะแล้วก็แบ่งไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งมาเป็นเกณฑ์ของช่อต่อไปอันนี้ก็เป็นสามแล้วเห็นไหมครับช่อใครช่อมัน มาเรื่อยๆพอมาถึงข้างหลังผมมันยาวอ่าสมมติว่ามาถึงหกเอาห้าเชื่อมกับหกนี่เห็นนะ ห้ามาเชื่อมหกแล้วนี่เห็นนะครับเราก็เอาขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับหวีผมข้างล่างให้เรียบ
ต้องถึงท้ายทอยใช่ไหมครับ
ขึ้นมาตัดทีเดียวเลย
ไม่ต้องถึงท้ายทอยใช่ไหม เวลาเราตัดผม
ก็หมดเลยครับทีเดียวเลยปั๊บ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 เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งไปปล่อยอย่างนี้ไม่ครับมันอยู่ในอุ้งมือเราอยู่อย่าเพิ่งไปปล่อยนะครับอย่าเพิ่งไปปล่อยพอเราตัดเสร็จปั๊บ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 เสร็จนะครับ แบ่งไปเลยครับครึ่งหนึ่งแบ่งหกครึ่งหนึ่งออกอีกครึ่งหนึ่งติดหวีมามาเป็นเกณฑ์กับ ช่อที่เจ็ดเข้าใจยังนี่อาจารย์ต้องการดูรอยแบ่งผมของเรานะครับมันจะเป็นเกณฑ์เชื่อมกันพอตัดเสร็จปุ๊บนะเราก็เอา เจ็ดกับแปดมาเชื่อมกันเป็นรอยพอตัดเสร็จปุ๊บนะ นี่ แปดตัดเสร็จป๊บเราก็อย่าเพิ่งปล่อยผมแบ่งไปครึ่งหนึ่งเห็นนะครึ่งหนึ่งติดหวีเรามา นะเอามาเชื่อมกับเก้า นะฮะ นะครับมันก็จะเป็นแถวใครแถวมันโอเคไหมครับพอมาถึงฝั่งนี้ปุ๊บก็เป็นเช็คผมแล้ว นี่ อย่ายกขึ้นมานี่นะครับเช็คผมพยายามลงล่าง อ่าแล้วก็แบ่งไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นเกณฑ์ของช่อต่อไปนี่เห็นนะก็แบ่งเหมือนกันแนวแบ่งก็จะตรงเหมือนกันนี่ดูเห็นไหมครับเวลาการเช็คผมเห็นไหมครับ นี่นะหวีลงมานะหวีขึ้นหวีลงพอพอเราตัดเป็นเสร็จปุ๊บนะครับปั๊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 บเสร็จแบ่งไปครึ่งหนึ่ง แบ่งไปครึ่งหนึ่งหนึ่งไหมใช่ไหมครับแบบนี้ไหมนะเข้าใจไหมอีกครึ่งหนึ่งติดหวีมาก็มาเป็นเกณฑ์ของช่อต่อไป นะ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเก้าเป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นหกไล่เชื่อมไปเรื่อย
อาจารย์เช็คผมที่ต้องดึงสี่ห้าองศาป่ะอาจารย์
ๆดึงลงมาต่ำๆเลยครับนะฮะศูนย์องศาเลย
ศูนย์เลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับนี่คือเป็นการเช็คผมผมต้องการดูรอยแบ่งพวกเราทำถูกต้องไหม นะพอเสร็จแล้วก็มาเป็นรอบศีรษะเสร็จแล้วก็มาเป็นกรรไกรฟันทำอะไรครับ พอเราเช็คผมแล้วก็จินตนาการนะฮะถ้าจินตนาการ ในวัน พุธที่อาจารย์บอกจะสอนพวกเราใช้กรรไกรฟันสไลด์จินตนาการก็อย่างเงี้ยค่อยว่ากันนะครับนะแล้วก็ จินตนาการนะแบบนี้ปั๊บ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 โอ้โหมันสวย
ชอบเลย
มันดูดีดูเหมือนเราช่างปรมาจารย์โอ้โหมึงเรียนมากี่ปีแล้วนี่เป็นช่างแต่เมื่อไหร่เพื่อนเห็นนะโอ้จบมาห้าปีแล้วเว้ยเอานั่งเดี๋ยวตัดให้หารู้ไหมว่าเพิ่งเรียนมา
วันแรกนะ
แต่ท่าดีเข้าใจยังโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย